เอาปรบมือต้อนรับพรรณิการ์วันนี้หน่อย เออทวีศักดิ์จะหมดของแล้ว <laughs> โอเคโอเค อันนี้อยู่ในเพจแล้วไม่ได้บอกว่าจะมานะครับนี่การเซอร์ไพรส์ดอกแรกปรบมืออีกครั้งหนึ่งสำหรับช่อพรรณิการ์วานิช
เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เพราะว่าไม่ได้คิดว่าต้องมาพูด <laughs> มีคนบางคนส่งมาก่อน จะบอกว่า ได้ข่าวว่าพี่ตีเนี่ยพูดมาจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เดินส่งมาช่วยชีวิตพี่ตีอยู่นะคะ ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆวันนี้มาเนี่ยมาแบบพร้อมข่าวดีมากๆ เชื่อว่าหลายคนตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดข่าวดีอะไรขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับจะไม่เกี่ยวกับพวกเราที่อยู่ที่สารคาม ขอบคุณค่ะ ขอพูดก่อนนะคะแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆยังอยู่ด้วยกันอีกนาน ค่ะโอ้น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอ สาเหตุที่ล่าช้าเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่ครึ่ง ครึ่งบ่ายตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นมาจริงๆไปคุณธนาธรกับช่อนี่ไปไปเจอกับเทศบาลกับอบตวันนี้ สามสี่ ที่นะแต่วันนี้ไม่ค่อยมีสมาธิคุยกับท่านนายกต่างๆตั้งแต่ร้อยเอ็ดมาถึงสารคามไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าวันนี้ที่สภากทมเนี่ยมีสิ่งสำคัญ เกิดขึ้นนะคะ อ่างงไม่ได้ติดตามใช่ไหม อย่าว่าแต่คนที่นี่นะคะเชื่อว่าคนกรุงเทพจำนวนมากก็ไม่ได้ติดตามและไม่รู้ว่าได้เกิดวันประวัติศาสตร์ขึ้นแล้ว ทุกท่านรู้สึกว่า รถเมล์เนี่ย ในกรุงเทพเป็นไงไม่ไม่ต้องพูดถึงรถเมล์แถวนี้เนาะเอารถเมล์ในกรุงเทพเคยเคยนั่งกันไหมคะรถเมล์กรุงเทพเป็นไงคะดีไหมคะ หรูหราไหมคะ แอร์เย็นฉ่ำ เบาะนุ่ม ดีสุดๆใช่ไหม คือเก่าควันดำใช่ไหมคะปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นแหล่งใหญ่ก็คือรถโดยเฉพาะรถคันใหญ่ๆในกรุงเทพมหานคร แต่ไม่ได้มีใครคิดจะแก้ไขนะคะสกของพรรคก้าวไกล สกของพรรคก้าวไกลเข้าไป ปีกว่าเนาะ ยังไม่ถึงสองปีปีเดียวเองนะคะเราก็บอกว่าเฮ้ย มันต้องแก้สิปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัญหาใหญ่มากในกรุงเทพแล้วก็จริงๆก็อีกหลายจังหวัดใช่ไหมคะก็ทำกฎหมายขึ้นมาชื่อเราให้ชื่อเล่นว่ากฎหมายรถเมล์อนาคต รถเมล์อนาคตเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆให้รถเมล์มันเป็นรถเมล์ที่มัน มันแบบได้กลิ่นความเจริญอะไม่ใช่ได้แต่กลิ่นควันดำเป็นรถเมล์ที่เป็น อี วี ก็คือเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมคะวิ่งเงียบไม่ปล่อยควันและแน่นอนพอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือเป็นรถรุ่นใหม่ๆมีมาตรฐานการให้บริการคุณภาพเบาะคุณภาพเครื่องยนต์คุณภาพแอร์ต่างๆดีขึ้น ฟาดฟาดฟันต่อสู้กันมายาวนานหนึ่งปีนะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่กฎหมายเข้าสภาเพื่อจะโหวตผ่านวาระหนึ่งผ่านไปแล้วตอนเดือนเมษาตอนนั้นไม่ค่อยมีใครสนใจมันใกล้เลือกตั้ง แต่ว่าวาระสองสามกฎหมายนี่มันต้องผ่านสามวาระมันถึงจะมาบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงจนถึงเมื่อกี้นี้เนี่ย อภิปรายกันเดือดมากในสภาเรานี่ไม่เป็นอันทำงานเลยวันนี้นั่งฟังมาในรถตลอดทาง ว่ามันจะผ่านหรือจะไม่ผ่าน เพราะว่ามีมีความพยายามจะดึงเลื่อนไม่ให้กฎหมายนี้ได้รับการโหวตวันนี้แต่สุดท้ายเมื่อกี้นี้นะคะ สิบห้านาทีที่ผ่านมากฎหมายรถเมล์อนาคต ผ่านการโหวตจากสภากทมด้วยคะแนนสามสิบต่อศูนย์ สามสิบต่อศูนย์หมายความว่าอะไรคะ หลังจากนี้กรุงเทพมหานครจะบังคับให้รถเมล์ทุกคันที่วิ่งในกรุงเทพเป็นรถเมล์ไฟฟ้าที่ติด จี พี เอส สามารถติดตามการเดินรถ และก็ไม่ปล่อยควันไม่ปล่อยมลภาวะทางเสียงที่เป็นเสียงเครื่องยนต์ดังๆอีกต่อไป นี่คือกฎหมายฉบับที่สองที่พรรคก้าวไกลสามารถออกได้แม้จะยังไม่ได้สามารถเป็นรัฐบาลกฎหมายฉบับแรกใครทราบบ้างว่าคือกฎหมายอะไร คือคือตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลเนี่ยเราเสนอกฎหมายเยอะมาก แต่มันยังไม่ให้ผ่านเลยนะคะสมรสเท่าเทียมยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรต่างๆนานาเยอะไปหมด แต่ว่ามีผ่านอยู่ฉบับแรกหนึ่งฉบับแล้วเนี่ยวันนี้ผ่านฉบับที่สอง ฉบับแรกคือพรบเข้าชื่อออนไลน์ ใครใครที่อยู่ในที่นี้เคยเข้าชื่อลงชื่อผ่านทางออนไลน์บ้าง สติรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆอีกแล้ว ทุกท่านได้ไหมคะว่าทำออนไลน์ไม่ได้ เข้าชื่อปากกา เป็นปากกาแล้วก็ซีล็อกซีล็อกประชาชนจำได้ไหมคะ ซึ่งมันต้องไปทำในที่ใดที่หนึ่ง แต่ว่าสสพรรคก้าวไกลนะคะคุณเติ้ลวรภพได้เสนอพรบเข้าชื่อออนไลน์ เป็นกฎหมายเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจมันเลยผ่าน เพราะว่ามันไม่มีใครบอกว่าสิ่งนี้มีพลังยิ่งใหญ่ขนาดไหน กฎหมาย อนุญาตให้ประชาชนจำนวน ห้าหมื่น คนเข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมายแล้ว นึกออกไหมคะแต่ว่าการที่ต้องหาคน ห้าหมื่น คนมาลงชื่อในกระดาษเนี่ยยากหรือง่าย ยากยากมาก ห้าหมื่น คนทางกระดาษ ห้าหมื่น คนทางออนไลน์ง่ายหรือยาก มันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบพริบตาเดียวเสร็จแต่เสร็จไหม เสร็จ ห้าหมื่น คนออนไลน์เสร็จนะคะนี่คือกฎหมายฉบับแรกที่ต้องเรียกว่าผ่านเพราะว่าพวกผู้มีอำนาจรัฐบาลตอนนั้นเป็นรัฐบาลประยุทธ์ คือมันไม่มีความเข้าใจอะว่า กฎหมายที่มันสำคัญขนาดนี้มันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันทำให้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าชื่อกฎหมายเข้าชื่อแก้รัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าสามารถให้ประชาชนเข้า ได้รวมถึงร่างแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองที่ผ่านมานะก็มีการเข้าชื่อกันทางออนไลน์ได้แสนแสนรายชื่อนี่คือ ของ กฎหมายที่ผ่านก้าวไกลในวันนี้เนี่ยกฎหมายฉบับที่สองผ่านจะไม่ลงรายละเอียดว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างนะคะเพราะว่าคุณธนาธรน่าจะจับจองนะคะคงอยากจะมาพูดเรื่องนี้แต่ว่าในความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับหนูหนูเป็นคนสารคามไม่ได้จะไปนั่งรถเมล์กรุงเทพ นานทีจะได้นั่งรถเมล์ใช่ไหมนานทีไปกรุงเทพบางทีก็ไม่ได้นั่งรถเมล์ด้วยบางทีก็นั่ง Grab แล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม นั่ง บี ที เอส นั่ง เอ็ม อาร์ ที ย้ำอีกครั้งนี่คือกฎหมายที่ผ่านโดยสภากทมสภากทมอันจริงแล้วคือเขาเรียกว่าท้องถิ่นใช่ไหมคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหมือนกับบ้านเรามีอะไรคะบ้านเรามีอบจ ย่อยลงไปกว่าอบจมีอะไรคะ เทศบาลหรืออบต ถูกไหมคะ นี่คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน เราไปเลือกมานะนายกเนี่ยใช่ไหมไหนใครเลือกนายกอบต ที่บ้านใครมีนายกอบต บ้านใครเป็นนายกเทศนายกเทศมนตรี อ่าแสดงว่าบ้านอยู่ในเมืองนิดนึงนะคะแต่ทุกคนต้องเลือกอบจ อบจนี่ทุกคนต้องต้องได้เลือกนะคะ ความสำคัญของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือ เขามาจากการเลือกตั้ง ในโลกของอุดมคติ การที่เขามาจากการเลือกตั้งหมายความว่าเขาต้องรับใช้ใคร รับใช้คนที่เลือกเขา รถนะ ใครได้ประโยชน์ ไม่ใช่คนนั่งรถเมล์ อย่าเข้า กรุงเทพเนี่ย นั่งรถเมล์ได้ประโยชน์เอาอันนี้ได้แน่อยู่แล้วใช่ไหมได้ได้นั่งรถที่ใหม่มีคุณภาพ แต่เฉพาะคนนั่งรถเมล์หรือเปล่าที่สูดควันรถเมล์ คุณขับมอไซค์ไปทำงานทุกวันคุณสูดควันรถอะไร รถเมล์ขับตามหลังรถเมล์ถูกไหม คุณยืนรอ ลูกชิ้นปิ้งอยู่บนถนนคุณสูดควันรถเมล์ไหมคะ สูด คุณมีพ่อที่ทำงานเป็นคนกวาดถนนตำรวจจราจรเขาต้องสูดควันรถเมล์ไหมคะ สูดประชาชนกรุงเทพสิบสองล้านคนนะคะเอาทั้งที่มีทะเบียนและไม่มีทะเบียนเนี่ยต้องรับมลภาวะทางอากาศไม่ว่าจะรวยหรือจะจน เพราะว่าอะไรคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ทะลุรถคุณนะคะคุณนั่งอยู่ในโรลส์รอยซ์มันก็เข้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือ อย่างน้อยไม่เหลื่อมล้ำพี่ตี ปัญหานี้ จะรวยหรือจะจนสูตรเท่ากันหมดเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แทรกซึมในทุกระดับชั้นทางสังคมรวยไปก็ไม่ช่วยอะไรนะคะมันก็สามารถเข้าถึงทุกคนได้เพราะฉะนั้นนี่คือกฎหมายที่ทำให้เห็นว่าเวลาคุณทำให้อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมันรับใช้ประชาชนแล้วมันคิดถึงความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆมันมันเกิดผลที่กระทบกับคนสมกับที่เขาเลือกคุณมา ไอ้กฎหมายที่จะต้องเปลี่ยนรถเมล์เป็นรถเมล์ไฟฟ้านี่ประชาชนประโยชน์แล้วใครเสียประโยชน์ เออใครเสียประโยชน์ นายทุนอะไรนายทุนอะไรที่เสียประโยชน์ เขาต้องเปลี่ยนรถใช่ไหม ถ้าเราทำกฎหมายว่าจากนี้ไปจริงๆมันมีช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะไม่ใช่อยู่ดีเราไปบังคับให้เขาเปลี่ยนพรุ่งนี้เลยมันก็นั่นก็โหดร้ายเกินไปมันมีช่วงเปลี่ยนผ่านหนึ่งปีห้าปีเจ็ดปีที่ไม่ลงรายละเอียดนะแต่มันมีช่วงเปลี่ยนผ่านแต่สุดท้ายคือคุณต้องเปลี่ยนหมายความว่าคุณต้องลงทุน เพราะฉะนั้นคุณต้องเฉือนกำไรคุณเนี่ย มา ให้รถนะมีคุณภาพถูกต้องตามกฎหมายที่กทมออกนะคะเพราะฉะนั้นบรรดานักธุรกิจนายทุนเนี่ยคือผู้ที่ต้องเสียประโยชน์แต่ประชาชนได้ประโยชน์ถามว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยถ้าคุณต้องพึ่งพานายทุนต้องพึ่งพานักธุรกิจใหญ่คุณผ่านได้ไหม มันมีกฎหมายจำนวนมากในประเทศไทยนะคะเอาเอางี้ดีกว่าวันนี้เห็นมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาเยอะ บางอย่างเนี่ยคุณคาดไม่ถึงเลยนะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ประเทศมันรับใช้นายทุนมากกว่าประชาชน ไอ้ที่เห็นชัดๆเช่นสุราก้าวหน้าใช่ไหม มันผ่านไม่ได้เพราะว่าอะไรนายทุนเขาคุมอยู่มีอยู่แค่สองสามยี่ห้อเขาไม่อยากให้มีคู่แข่งอันนี้เห็นชัดใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมส่วนหนึ่งที่ทำให้การศึกษาประเทศไทยมันห่วยแตกขนาดนี้ เกี่ยวข้องกับนายทุนเหมือนกันแล้วคุณไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีนายทุนอยู่ในวงการนี้ด้วย วงการหนังสือเรียน วงการแบบเรียน เปลี่ยนหลักสูตรทีเปลี่ยนหนังสือใช่ไหมคะ หนังสือเรียนเนี่ยคุณเคยคิดไหมว่ากว่ามันจะมาเป็นหนังสือเรียนเนี่ยที่มันถูกคัดเลือกเข้าหลักสูตรว่า เด็กทุกคนในประเทศต้องเรียนหนังสือเล่มเดียวกันถูกป่ะ คัดเลือกมาไงนะ เคยคิดไหม เคยสงสัยไหมคะ หนังสือที่เรา เขายังเป็นอยู่ไหมเวลาพ่อมอบตัวเราต้องซื้อหนังสือ ยังเป็นใช่ไหมสมัยพี่มันก็เป็นใช่ไหมเวลาแม่พาเราไปมอบตัวแม่แม่ก็ต้องเอาตังค์ไปซื้อหนังสือละของเทอมต่อไปใช่ไหมคะ เราเคยคิดว่าหนังสือพวกนี้มันมาได้ไงอะที่บังคับให้เด็กทุกคนต้องซื้ออะ ไม่เคยคิดใช่ไหม นี่คือหนึ่งในทุนผูกขาดที่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันมีอยู่แต่ มันไม่ใช่แค่ ครอบงำกระเป๋าตังค์พ่อแม่เรานะคะแต่ครอบงำไปถึง ความคิดความอ่านกะลาที่ครอบประเทศอยู่เนี่ย มันกะลาที่เกิดจากระบบการศึกษา คือมันบังคับให้คนเรียนรู้อะไรเข้าใจ ไหนคิดอย่างไรเนี่ยมันเริ่มต้นที่หลักสูตรการเรียน พี่เคยไปที่ฟินแลนด์ตอนนั้นไปกับครูจุ้ยรู้จักครูจุ้ยไหมคะครูจุ้ยกุลธิดาที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการศึกษาตอนนั้นยังไม่ได้ทำอนาคตใหม่เลยนะรู้จักกันตั้งแต่สมัยดิฉันเป็นนักข่าวอยู่ Voice นะคะแล้วไปทำสกู๊ปเรื่องการศึกษาที่ฟินแลนด์แล้วเราก็ไปดู ไม่ใช่แค่โรงเรียนไปเรื่องการศึกษาเนี่ยไปดูสำนักพิมพ์ที่เขาพิมพ์หนังสือเรียน ก็ไปถามเขาว่าเอ๊ะหนังสือเรียนอันนี้เนี่ยเรียนทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะมันแบบมันแล้วเราเข้าไปปรับปรุงยังไงในกระทรวงศึกษา ของมองหน้าดิฉันค่ะฉันมาจากบ้านป่าเมืองเถื่อนว่าอะไรนะ ทำไมล่ะอันนี้ก็ไม่จำเป็นนี่ต้อง งงหนักกว่าเดิมบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไงที่คุณจะบังคับให้เด็กทุกคนอ่านหนังสือกันโอ้โหประเทศไทยตกใจเลยค่ะว่าอ้าวเหรอคะประเทศอื่นเขาไม่ทำกันเหรอคะมีแต่ประเทศหนูเหรอคะที่ทำแบบนี้ เราก็นั่งฟังเขาอย่างแบบตาสว่างอะค่ะเป็นวันตาสว่างแห่งชาติของพรรณิกาเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาว่า เฮ้ยถ้าคุณไม่บังคับให้เด็กต้องเรียนหนังสือเล่มเดียวกันแล้วคุณทำหลักสูตรยังไงอะอย่างน้อยเรื่องการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบแผนที่เหมือนกันเด็กมันต้องได้เรียนเหมือนกันทั่วประเทศใช่ไหมคะไม่ใช่เด็กอายุสิบห้าที่สารคามเรียนแบบนึงเด็กอายุสิบห้าที่กรุงเทพเรียนแบบนึงเอาแล้วประเทศไปยังไงซึ่งในความเป็นจริงก็ ก็เป็นแบบนั้นนะใช่ไหม <laughs> เป็นแบบนั้นในความเป็นจริงมันก็ไม่มันก็เหลื่อมล้ำอยู่แม้ว่าคุณจะบังคับอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแต่ว่าประเด็นมันคืออย่างนี้ค่ะ ฟินแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่ระบบการศึกษาดีที่สุดในโลกเขาบอกว่า ไม่มีความจำเป็นและเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะให้เด็กทุกคนอะโรงเรียนทุกโรงเรียนใช้หนังสือเล่มเดียวกันมันอยู่ที่ครูเขาออกแบบการเรียนแบบไหนมันอยู่ที่เมืองนั้นนายกต้องการแนวทางการศึกษาแบบไหนเขาก็ไปออกแบบกันเองแล้วสำนักพิมพ์ก็แข่งขันกันทำหนังสือที่ดีให้ครูเนี่ยรู้สึกว่าหนังสืออันนี้ดีแล้วจะได้เลือกไปสอนเด็กมันคือโลกของการแข่งขันทางธุรกิจหนังสือเรียนซึ่งเราคนไทยไม่รู้จัก เพราะว่าเราต้องไปซื้อจากอะไรคะครุสภาใช่ไหมเราต้องมีหนังสือบางหนังสือเรียนบังคับมันให้เลือกแค่บางวิชาเช่นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครูอาจจะเลือกได้เองใช่ไหมคะว่า ว่าว่าจะเรียนอะไรแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันเป็นหนังสือบังคับหมด ประเทศที่เจริญแล้วคืออะไรคะเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่เขากำหนดก็คือหลักสูตรแกนกลางที่ดีปรับปรุงเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ได้ปรับปรุงทุกปีอาจจะเจ็ดปีสิบปีครั้งปรับปรุงให้ทันสมัย มีหลักสูตรแกนกลางแค่นี้ว่าเด็กในช่วงขวบวัยนี้เนี่ยต้องบรรลุการเรียนรู้อะไรบ้าง แค่นั้น แต่การเลือกสอนวิธีการสอนหนังสือรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆเป็นหน้าที่ของแต่ละท้องถิ่นออกแบบและแต่ละโรงเรียนออกแบบเอง ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น ในประเทศอื่นเราก็อาจจะตั้งคำถามกับมันนะว่าที่มันจะไปรอดเหรอวะทุกคนคิดเอาเองว่าต้องเรียนอะไรหาหนังสือกันเองแต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศฟินแลนด์ซึ่งได้รับการยอมรับชนีว่าคุณภาพการศึกษาดีที่สุดในโลก สิ่งที่เขาทำก็ทำหลักสูตรที่เข้มแข็งที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นในการดูว่าเมืองนี้มีอุตสาหกรรมนี้เป็นหลักเด็กควรจะเน้นเรื่องอะไร เด็กเกิดที่สมุทรปราการสมุทรปราการเป็นอะไรอุตสาหกรรม เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ด้วยหนักเป็นส่วนใหญ่ เด็กก็ควรจะเรียนอะไรที่เป็นเรื่องที่มันน่าจะไปทำงานอยู่ในงานอุตสาหกรรมสมุทรปราการใช่ไหมเรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีเน้นไปทางนั้นเด็กไปเกิดอยู่ที่ เชียงราย เขาสอยดาว เด็กควรจะเรียนอะไรคะ ปลูกกาแฟอะโวคาโดแมคคาเดเมียพัฒนาสายพันธุ์พืชควรจะเน้นในทางนี้ถูกไหมเพราะว่าคุณจะเรียนอุตสาหกรรมหนักเขาสอยดาวไม่น่าจะมีอุตสาหกรรมหนักอะไรไปตั้งได้แน่นอนเนี่ยแล้วเขาก็คิดแล้วก็ให้ธุรกิจเอกชนสำนักพิมพ์เอกชนแข่งขันกันทำหนังสือสำนักพิมพ์ก็ต้องแข่งขันกันตามธรรมดาการแข่งขันก็ต้องทำอะไร ถูกด้วยต้องทำแพงไม่ได้นะทำแพงเดี๋ยวเสียเสียเสียเปรียบคู่แข่งแล้วก็ต้องดีด้วยเพื่อให้ครูเนี่ยได้มาเลือกว่า แบบนี้หนังสือของของใครดีสุด หนังสืออันไหนตอบโจทย์ของครูมากที่สุดแต่ละสำนักพิมพ์ต้องมาเสนอ กับครูเรียนว่านี่หนังสือของฉันออกมาใหม่นะมีวิธีการเป็นแบบนี้แบบนี้เด็กจะชอบมากเลยนะมาพร้อมกับ channel พิเศษใน YouTube เปิดเพลงประกอบหรือเล่มนี้สอนเด็กวัยนี้ ทำกันแบบนี้นะคะเขาก็ไป pitch ไป pitch กับ เฮ้ย สำนักพิมพ์เรามีแบบนี้นะสำนักพิมพ์เรามีแบบนี้คุณโอเคไหมคุณจะเอาไหมแล้วโรงเรียนก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเด็ก นี่คือสิ่งที่ประเทศพัฒนาแล้วเขาเป็นกันนะคะ ย้อนกลับมาทำไมมันเกี่ยวข้องกับท้องถิ่น รัฐบาลที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าตกลงที่สารคามเนี่ยเขาควรจะเรียนอะไร ถูกไหมเขาจะรู้ไหมเขาจะรู้ไหมว่าคนที่เขาสอยดาวเขาควรจะเรียนอะไรเขาจะรู้ไหมว่าคนที่นราธิวาสนี่เขาเขาควรจะได้เรียนอะไร คนที่เกาะสมุยควรจะได้เรียนอะไรใช่ไหมคะหลักสูตรแกนกลางมีไหมต้องมี จบมห้าคุณต้องเรียนแคลคูลัสอันนี้นะจบมหกคุณต้องมีทักษะคณิตศาสตร์แบบนี้นะคือเขาจะตั้งไว้เป็นเกณฑ์ แต่เขาไม่ได้มานั่งกำหนดคุณว่าคุณจะต้องเรียนอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่คือ การให้อำนาจกับท้องถิ่นในการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงออกแบบคุณภาพของประชากรที่ให้สอดคล้องกับธุรกิจสอดคล้องกับวิถีชีวิตสอดคล้องกับความต้องการในท้องถิ่น และคนในประเทศไทยจำนวนมากบอกว่า ให้อบตให้เทศบาลจัดการศึกษาเนี่ยนะมันจะไปรอดได้ไงเคยได้ยินไหมคะ เฮ้ยเทศบาลอบตครูยังไม่อยากไปอยู่สังกัดเทศบาลอบตเลยอยากสังกัดสปทอยากสังกัดกระทรวงศึกษามากกว่า จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราทำงานกับท้องถิ่นมานานนะคะ ได้เห็นหลายโรงเรียนหลายศูนย์เล็กตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กรู้จักศูนย์เด็กเล็กไหม ไม่ใช่อนุบาลนะศูนย์เด็กเล็กนี่คือแบบเด็กเล็กๆเลยนะคะเด็กวัยอะขวบสองขวบแบบนี้นะคะไปจนถึงโรงเรียนที่มีถึงมห้ามหกเนี่ย ท้องถิ่นแน่นอนจะไม่ใช่ทุกที่ทำดีแต่ท้องถิ่นที่มีค่ะ พอกลับจากทำเรื่องการที่ฟินแลนด์ที่เมืองไทยใช่ไหมคะที่เมืองไทยมีโรงเรียนหรือสถานรับดูแลเด็กเล็ก ที่ เคียงกับฟินแลนด์ไหมมีที่ไหนบ้างเชื่อไหมคะพี่เจอที่ที่คุณภาพใกล้เคียงกับที่ฟินแลนด์ เป็นของอบตแห่งที่อยุธยา เป็นอบตจนๆเลยนะอบตแบบอยู่กลางทุ่งนา ไม่มีอะไรเป็นแบบประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนา แล้วก็มีโรงงานเล็กๆ ขนาดกลางอะไรนิดๆหน่อยๆแบบแรงงาน สามสิบสี่สิบ คนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นายกนายกอบตบอกว่า ได้เคยไปดูงานแล้วเกิดแรงบันดาลใจแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะแพงนะ กลับมาทำที่ศูนย์เด็กเล็กของเราให้ดี แล้วก็ ให้ ฟรีคือเป็นบริการของต่อให้ฟรีกับเด็กนะคะ มีโรงเรียนของ อบจที่กระบี่ ถ้าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวกระบี่นะคะ แบบไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้นะคะ ลองสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ค่ะ โรงเรียนอบจกระบี่ เท่า กับจะ นะคะ อันนี้เก็บตังค์อยู่บ้าง แต่ก็ถูกกว่าเอกชนเยอะมาก เพราะว่าอบจกระบี่นี่มีความตั้งใจที่จะพัฒนาในการศึกษาแล้วตั้งใจทำโรงเรียนที่แข่งขันกับเอกชนได้ แต่ให้กับลูกหลานของคนที่ไม่ฐานะดีมากนัก มีโรงเรียนของอีกหลายที่นะคะ ที่อยู่ในการดูแลของท้องถิ่น และแม้แต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราเองที่อยู่ในการให้คำปรึกษาของคณะก้าวหน้า ตั้งแต่เหนือมาจนถึงในอีสานเนี่ยหลายที่ศูนย์เด็กเล็กที่ สถานเทียบเท่า เท่ากับ เราไปดูมาแล้วดูว่าเรามาได้ยังไง แล้วก็ทำได้จริง ให้รู้หลักการดูแลเด็กหลักการสอนที่ดีมีคุณภาพ ก็ทำได้จริง เพราะว่ามันใกล้ชิดกันมากคือสพฐนี่มันสั่งงานมาจากกรุงเทพเนาะสั่งงานมาจากกรุงเทพแล้วก็ ทุกคนทำตาม แล้วคุณครูก็ ก็ประมาณก็จำกัดในนี่เงินเดือนก็น้อยแบบแรงมันการทำก็ไม่ค่อยจะมีใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นอบตเป็นเทศบาลเนี่ยโรงเรียนไม่ดีสพเอ่อสพดไม่ดีเนี่ย เขาเดินไปถึงบ้านนายกนะ นายกนี่เดินตลาดโดนนะ ว่าอุ้ยทำไมทำไมศูนย์เด็กเล็กที่ลูกฉันไปเรียนมันสกปรกนี้เนี่ยนายกทำอะไรอยู่พอมันใกล้กันมากเนี่ยมันทำให้การดูแลมันทั่วถึงคือถ้าเพราะว่าถ้าดูแลไม่ดีก็โดนด่าไงเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเรารู้หมดว่านายกอยู่บ้านไหนใช่ไหมคะแล้วก็ มันมีความเข้าอกเข้าใจและมันมีแรงบันดาลใจในการพัฒนา คือนายกก็เป็นคนน่ะมองเด็กอ่ะมัน อ่านเขาอ่ะคนที่เติบโตมาอยู่ในชุมชนของเขาเขาก็ อยากจะทำให้มันดี แล้วก็การพัฒนาเนี่ยคืออนาคตของ ชุมชนของพื้นที่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างให้เห็นว่าเราคิดว่าเรื่องพวกพวกนี้อาจจะไกลตัวหรือเป็นเรื่องที่เกิดเกิดไม่ได้ ไม่มีวันจะเป็นไปได้ในประเทศไทย กลับเมอนาคตเนี่ย ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาสภากทมไม่เคยออกกฎหมายที่เสนอโดยสกนะคะ ไม่มีใครคิดว่า สกจะออกกฎหมายส่วนใหญ่มันมาจากผู้ว่า อย่างเงี้ยผู้ว่าเสนอแล้วก็สภาก็ผ่านไปเป็นตายางสแตมป์ไป ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีสกเสนอกฎหมาย แต่ว่าวันนี้ผ่านแล้ว ทำเรื่องที่เป็นคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้แล้วนะคะ ศูนย์เด็กเล็กของเราที่เหมืองจี้ลำพูนเราบอกว่ามาตรฐานไม่ต่างจากญี่ปุ่นแล้วนะที่ร้อย อาจสามารถเพิ่งไปมาเนี่ยใกล้ๆกับสารคามนายกก็บอกว่าตั้งใจจะทำให้ดีเทียบเท่าญี่ปุ่นเดนมาร์กที่ไปดูงานมาแล้วเราก็เชื่อว่าทำได้จริงเพราะว่าน้ำประปาดื่มได้ ศูนย์เล็กที่ดีเทียบเท่าเดนมาร์กเทียบเท่าญี่ปุ่น ต้องทำได้เช่นเดียวกันและคนที่ได้ประโยชน์สูง ก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ สุดท้ายหลักการที่สุดเรียบง่ายที่สุดของประชาธิปไตยคืออะไรคะ ประชาชนเลือก คนที่จะเข้ามาบริหารภาษีของเรา ได้นายกมานายกทำงานให้คุ้มค่าภาษีประชาชนเพื่อให้ได้เป็นนายกต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้า อยากเป็นนายกต่อไปก็ต้องทำงานให้ดีให้ประชาชนเลือกต่อ นายกได้เป็นนายกต่อประชาชนได้ประโยชน์และนี่คือหลักการของประชาธิปไตยทุกฝ่ายได้ประโยชน์และนี่คือการพัฒนาประเทศตามระบอบประชาธิปไตย ให้คนที่จะรับใช้ประชาชนได้เข้าสู่อำนาจมีอำนาจมีงบประมาณแล้วให้เขาทำผลงาน แล้วประชาชน ขึ้นในการพัฒนาท้องถิ่นของประเทศไทยและเราเชื่อว่าความเจริญมันเกิด ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ร้อยปีสารคามก็เป็นแบบนี้ ร้อยปีที่ผ่านมากับวันนี้สารคามเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนแต่เปลี่ยนช้าเกินไปไหมลองตัวคนดูมันเปลี่ยนช้าเกินไปไหม ห้าสิบปีข้างหน้าล่ะจะให้มันเปลี่ยนใน ให้มันเปลี่ยนแบบช้าๆแบบนี้ต่อไปไหมหรือ จะเปลี่ยนเร็วกว่านี้ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยอยู่ที่พวกเรานะคะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่ารอ อย่านั่งแบมือขอไม่เคยมีอะไรได้มาจากการแบมือขอต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาต้องลุกขึ้นมาทำด้วยกันนะคะหวังว่าในอนาคตอาจจะมีน้องๆในที่นี้ เป็นนายกอบจของสารคาม นายกเทศของที่นี่ก็เป็นไปได้แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงบ้านของเราให้ดีขึ้นในแบบที่อยากจะเป็นค่ะขอบพระคุณมาก